สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ วันนี้เป็นวันในเดือนสุดท้ายของปี นั่นก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ ในปีที่ผ่านมาเรามีสิ่งต่างๆที่เราได้ทำบางอย่างเราก็สมหวัง บางอย่างเราก็ผิดหวังนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความหวังนั่นเองค่ะ เพราะว่าความหวังเนี่ยมันสำคัญมันจำเป็นต่อชีวิตของเรายังไง ความหวังคืออะไร ความหวังก็คือสิ่งที่เราคาดว่ามันจะเกิดขึ้น โดยที่เราเนี่ยตั้งใจที่เราจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเราก็คาดหวังไปว่าผลลัพธ์ที่ออกมา มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ซึ่งบางครั้งเราเองก็สมหวัง ผลลัพธ์เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้เป๊ะๆเลย แต่ในหลายๆ ครั้งเราเองก็ต้องเจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิด หรือเรื่องที่ทำให้เราผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเมื่อเราในระหว่างทางกว่าที่เราจะไปถึงจุดมุ่งหมาย แล้วเราเจออุปสรรคต่างๆ ตัวอุปกรณ์ช่วยที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วก็มีความพยายามที่จะทำต่อไป นั่นก็คือความหวังนั่นเองค่ะ ความหวังเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้นะคะ และความหวังก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการทำในหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความหวัง เรามองไม่เห็นเลยว่าเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เราก็จะขาดแรงจูงใจในการทำค่ะ งั้นมาเรียนรู้กันเถอะค่ะว่าเราจะมีวิธีการสร้างความหวังได้อย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะทำให้เรามีความหวังได้เนี่ยก็คือ เราเองต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพใจนะคะ อย่างสุขภาพกายเนี่ยเราก็ต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกาย มีการ check up ประจำปีดูแลซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรต่างๆนะคะ ส่วนสุขภาพใจก็เป็นอีกเรื่องที่เราก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกัน เพราะว่าสุขภาพใจก็อาจจะเป็นเรื่องที่เรามองข้ามกัน เพราะสุขภาพใจเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของความเครียด ความเศร้า ความท้อแท้หรืออะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องสังเกตตัวเองด้วย ว่าตอนนี้เช็คสุขภาพใจตัวเองว่าเรามีสุขภาพใจแบบไหน ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าสุขภาพใจเราไม่ดี หดหู่ สิ้นหวัง ท้อแท้ ไม่อยากทำอะไรเลย มีแต่ความรู้สึกแย่ๆลบๆเต็มไปหมด ก็ต้องมาพบจิตแพทย์เพื่อมารับการประเมินนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เป็นโรค แต่เมื่อเรามารับการประเมินเนี่ย เราก็รู้ค่ะว่าปัญหาคืออะไร และเราจะแก้ได้ยังไงบ้างนะคะ ในเมื่อเราดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีแล้ว การที่เราเนี่ยทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ให้สม่ำเสมอ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ นั่นเพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าการที่เราสามารถทำตามตารางที่เราวางไว้ได้เนี่ย มีการทำอะไรที่เป็นรูทีน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเองยังสามารถที่จะควบคุมชีวิตตัวเองได้ มี sense of mastery นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเพิ่มความมั่นใจไปด้วยว่าเมื่อเกิดอุปสรรคเราเองก็จะสามารถผ่านมันไปได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจมาแล้วนะคะ อย่างที่2เราก็ต้องรู้เท่าทันความคิดของตัวเราเองและรู้ว่าเราคิดลบเมื่อไหร่นะคะสำคัญมากๆเลยว่าในแต่ละอย่างที่เราทำเนี่ยมันย่อมทำให้เราเกิดอารมณ์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ด้านที่ดีสนุกดีใจตื่นเต้นหรือทำให้เราเกิดอารมณ์ด้านลบเศร้าหดหู่ผิดหวังกลัวเกลียดกังวลนะคะเราจำเป็นที่จะต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเพื่อที่เราสามารถที่จะได้จัดการอารมณ์ของตัวเองได้อย่างถูกต้องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอารมณ์ลบๆต่างๆเช่นอารมณ์โกรธเราเองก็ต้องรู้จักจัดการกับมันหรือการที่เราผิดหวังเราก็ต้องรู้ว่าเราจะมีวิธีการรับมือกับมันได้อย่างไรบ้างนะคะอย่างเรื่องที่เกิดความคิดลบขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องนำมาพูดคุยกันค่ะเพราะอารมณ์ที่ลบเกิดจากความคิดเป็นลบนั่นเองซึ่งความคิดลบเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะหากเราคิดลบในปริมาณที่มันกำลังดีเอาชีวิตรอดได้ถือว่าเป็นความคิดลบที่โอเคค่ะแต่เมื่อไรก็ตามที่ความคิดลบที่มันเกิดขึ้นมันขัดขวางการที่เราจะไปสู่เป้าหมายทำให้สภาพจิตใจเราแย่อันนี้ไม่โอเคละตัวอย่างเช่นเรากำลังจะสอบเรามีความหวังว่าเราจะสอบได้ A ในวิชานี้แต่เราก็กังวลไปด้วยในเวลาเดียวกันว่าเราจะสอบไม่ได้ A เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดลบที่เกิดขึ้นก็คือเราจะสอบได้แค่ B พอเราเกิดความคิดลบแบบนี้เรากังวลเมื่อเรารู้สึกกังวลมันก็จะทำให้เราเนี่ยต้องมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำเพื่อลดความกังวลนั้นก็คือเราก็จะขยันอ่านหนังสือมากขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้เพิ่มโอกาสที่เราจะได้ A มากขึ้นแต่ถ้าเราคิดลบแล้วว่ายังไงเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ A แน่ๆเพราะฉะนั้นเทมันทิ้งไปให้หมดเลยรอสอบซ่อมทีเดียวก็ได้อันนี้ก็คือความคิดลบที่ไม่โอเคแล้วนะคะหลายๆคนเวลาที่เราคิดลบเราเองก็อาจจะไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยมันตรงตามความเป็นจริงมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะเรามีตัวช่วยได้ค่ะก็คือการที่เราเนี่ยมีกัลยาณมิตรหรือมีคนดีๆอยู่รอบตัวแล้วเราลองถามคนพวกนั้นดูค่ะว่าในสถานการณ์เดียวกันแบบนี้เนี่ยเมื่อเกิดเรื่องเกิดข้อเท็จจริงแบบนี้เกิดขึ้นแต่ละคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำมาเปรียบเทียบดูกันค่ะว่าสิ่งที่เราคิดมันน่ากลัวขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเราคิดมากไปเองหรือมันน่ากลัวจริงๆหรือจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยอย่าง ข้อแรกก็คือที่ดูแลกายดูแลใจอย่างที่2รู้เท่าทันอารมณ์ความคิดลบแล้วเนี่ยอย่างที่3ที่เราต้องรู้นะคะเราต้องรู้ค่ะว่าปัจจัยที่เราจะทำให้เราเนี่ยสมหวังเป็นไปที่คิดตามเอาไว้ตามที่เรามีความหวังนะคะมันมีทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในซึ่งปัจจัยที่เราคุมได้เป็นแค่ปัจจัยจากตัวของเราเองเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยภายนอกแวดล้อมอื่นๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นเราเองทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แล้วความหวังจะมาช่วยยังไง ความหวังก็จะมาช่วยให้เราเนี่ยยังคงความพยายามต่อไป ถึงแม้ว่าเราเองจะเจอเรื่องที่มันต้องผิดหวังซ้ำๆ เจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องร้ายๆ ความหวังเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ย มีเพิ่มโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ซึ่งทั้งความสมหวัง ความผิดหวัง แล้วก็ความหวังเนี่ยมันก็อยู่ในวงจรเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดเรามีความหวังแล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสที่เราจะสมหวัง แต่ถ้าเกิดไม่สมหวังก็ไม่เป็นไร เราผิดหวังก็ได้ แล้วเราก็ย้อนกลับมาดูค่ะ ว่าเราที่เราผิดหวังในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง นอกเหนือจากตัวเราเองที่เราก็อาจจะต้องปรับปรุงอะไรบางอย่าง หรือมันเกิดจากปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพื่อที่ว่าเมื่อเราผิดหวัง เราจะไม่ได้โทษแต่ตัวเองเยอะจนเกินไปค่ะ เราจะได้มองภาพตามความเป็นจริงว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องมีอะไร แล้วเราต้องไปแก้ที่อะไรบ้างนะคะ ก็ยังไงเนี่ยสำหรับเทปนี้เนี่ยก็หมอจะเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ในเรื่องของความหวัง หมอหวังว่าในปีหน้าเนี่ยทุกคนจะมีความหวังต่อสิ่งต่างๆ ในเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามที่จะทำตามที่คาดหวังไว้ให้ได้นะคะ วันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย